ประธานสภาที่เคารพครับผมปดิพัทธ์ สันติภาดาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดพิษณุโลกเขตหนึ่งพรรคก้าวไกลนะครับ ก็จากการที่ได้ฟังคำชี้แจงของท่านรัฐมนตรีนะครับซึ่งก็เป็นการอ่านตามสคริปต์ตรงนี้นะฮะก็เดี๋ยวผมจะขอมีโอกาสได้แลกเปลี่ยนว่าเหตุผลที่ทางเพื่อนสมาชิกได้อภิปรายนั้นเนี่ย ผมคิดว่าคำตอบของคณะรัฐมนตรีนั้นไม่เป็นที่น่าพอใจเลยนะครับแล้วก็ทางสมชด้วยแล้วซึ่งผมจะ พยายามสรุปให้กระชับแล้วก็อยากจะขอความร่วมมือจากทางเพื่อนสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งนี้นะครับว่าอันนี้คือโอกาสในการที่เราจะยืนหยัดเพื่อศักดิ์ศรีแล้วก็หน้าที่ของสภานิติบัญญัติว่าเรามีหน้าที่ในการตรวจสอบฝ่ายบริหารถ้าเราปล่อยโอกาสนี้ไป นะครับแล้วทำให้พรกฉุกเฉินนั้นกลายเป็นเครื่องมือของฝ่ายบริหารที่ปราศจากการตรวจสอบและพึ่งพา คำความชอบธรรม จากหน่วยงานของตัวเองเท่านั้นเรื่องแบบนี้จะเป็นที่น่าย่ำยีและเป็นที่เสียศักดิ์ศรีของสภานิติบัญญัติเป็นอย่างมาก สิ่งที่ท่านตัวแทนจากสมชบอกนะครับการประเมินผลของพรกเนี่ยจะสิ้นสุดในปีหกเจ็ดนะฮะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ ทางที่โรคประจำถิ่นเนี่ยฮะซึ่งโควิดเนี่ยได้ประกาศเป็นโรคประจำถิ่นไปแล้วเพราะฉะนั้นการประกาศ พรกฉุกเฉินเพื่อแก้ไขสถานการณ์โควิดและท่านต้องรอการประเมินถึงปีหกเจ็ดเนี่ยผมคิดว่าไม่เป็นธรรมกับประชาชน ผมฉีดวัคซีนสี่เข็มแล้วครับรัฐมนตรีหกเข็มแล้ว ตอนนี้เอาวิทยาศาสตร์มาคุยกันไหมครับว่าตกลงแล้วเนี่ย เราต้องฉีดวัคซีนกี่เข็มและจำนวนประชากรเท่าไหร่ถึงจะเรียกว่าไม่ฉุกเฉิน ถ้าพูดอย่างนี้มันเอามันเอาอะไรมาวัดกันนะครับว่าตอนนี้ประเทศยังฉุกเฉินในเรื่องของโควิดอยู่เราเตรียมเปิดประเทศเลยนะครับตอนนี้นักท่องเที่ยวไม่ใช่เราเตรียมเปิดเราเปิดไปแล้วนักท่องเที่ยวเนี่ยตอนนี้เต็มข้าวสารแล้วนะครับ แต่ท่านยังคิดว่าตอนนี้เป็นเรื่องฉุกเฉินผมคิดว่าไม่เป็นธรรมและไม่เป็นวิทยาศาสตร์เป็นการเป็นการใช้มุมมองของฝ่ายมั่นคงแบบทหารที่จริงๆแล้วท่านหวาดหวั่นในเรื่องของสถานการณ์การชุมนุมทางการเมืองเท่านั้นเอง เรื่องของโควิดท่านตัดทิ้งเลยครับรอบหน้านะครับถ้าจะประกาศพระราชกิจจานุเบกษานะครับท่านพูดตรงๆไปเลย ท่านพูดตรงๆไปเลยอย่าเอาโควิดมาอ้างอีก อ่าท่านอ้างฝีดาษลิงยังดีกว่านะครับ ตอนนี้อ้างโควิดเนี่ยมันเป็นข้ออ้างที่ไม่มีใครเขาเชื่อแล้วครับและท่านก็ประกาศไปเลยว่าจะคุม ใช้พรกฉุกเฉินจนกว่าจะมีการเลือกตั้งเสร็จ เอางี้ไหมฮะ ตอนนี้เหลือแค่สองประเทศนะครับ ที่ขยายพรกฉุกเฉินไปเรื่อยๆไทยกับพม่าท่านให้ผมเข้าใจยังไง พม่านี่บอกเลยนะครับจะประกาศพรกฉุกเฉินจนกว่าจะมีการเลือกตั้งนะครับคุณประยุทธ์เอาแบบนี้ไหมครม.เอาแบบนี้เหรอครับประกาศพรกฉุกเฉินจนกว่าจะมีการเลือกตั้งเรื่องนี้เป็นประเด็นทางการเมืองก็ท่านประธานไม่ใช่เป็นประเด็นทางสาธารณสุขเพราะนั้นผมว่ารอบหน้า สมชใจกล้าๆครับประกาศพระราชกิจจาไปเลยว่าคุมม็อบครับจนกว่าจะมีการเลือกตั้งเสร็จเรื่องนี้ประชาชนจะได้เข้าใจ และไม่เป็นที่น่าหัวเราะเยาะว่าใช้เรื่องโควิดมาอ้างเป็นเวลากว่าสองปีครึ่งและถ้าครบรอบในเดือนปลายปีนี้ก็คือสามปี ที่ทุกอย่างยังฉุกเฉินอยู่ ท่านประธานเวลาเราพูดคำว่าฉุกเฉินเนี่ยเราพูดถึงอะไรครับไฟไหม้บ้านเนาะ แผ่นดินไหวใช่ไหมครับนี่ไฟไหม้บ้านมาสามปีแล้วเหรอฮะยังดับไม่ได้ประสิทธิภาพคืออะไรครับ ควรจะเปลี่ยนผู้บริหารได้แล้วใช่ไหมครับสามปีจัดการสถานการณ์ฉุกเฉินไม่ได้ ภาคใต้สิบแปดปีจัดการความขัดแย้งสถานการณ์ไม่ได้และท่านก็รู้ว่าจริงๆในภาคใต้เนี่ยความขัดแย้งมันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะประชาชนหรอกครับ แต่มันเกิดขึ้นเพราะการใช้อำนาจที่ลุเกินของเจ้าหน้าที่รัฐและปราศจากการตรวจสอบต่างหาก ไม่อย่างนั้นแม่ค้ามนุษย์กันลืมลืมลืมอยู่ที่ภาคใต้ได้หรอกครับเจ้าหน้าที่รัฐทั้งนั้นเลย และเมื่อเรื่องแบบนี้เราจะอธิบายต่อประชาชนยังไงว่าการใช้พรกฉุกเฉินนั้นเป็นไปแบบที่พวกท่านอภิปราย พอเราดูเรื่องของประสิทธิภาพนะครับพรกฉุกเฉินไม่มีประสิทธิภาพและท่านอย่าเอาแคนาดามาเทียบไทยเลยครับท่านจะเทียบจัสตินทรูโดกับประยุทธ์เหรอฮะ แคนาดาเขาใช้แรงเนี่ยเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับการก่อการร้าย และเขาใช้แค่ไม่กี่วันเท่านั้นเองครับแล้วจบ อันนี้เราใช้สามปีแล้วนะฮะ โดยคุณประยุทธ์เนี่ยคุณเทียบกับจัสตินทรูโดเนี่ยผมคิดว่าท่านไปเขียนมาใหม่นะครับอย่าเอาแคนาดามาอ้างเลย แล้วจริงๆหน่วยงานต่างๆที่มีการพูดถึงสิบเอ็ดหน่วยงานเนี่ยผมไม่ได้แปลกใจเลยนะครับ ว่าทำไมถึงไม่มีใครเห็นด้วยก็เพราะไม่มีหน่วยงานไหนในที่นี้ใส่ใจเหตุผลที่ท่านรังสิมันต์โรมเสนอก็คือเรื่องสิทธิมนุษยชน ท่านมองความมั่นคงของรัฐบาลเป็นหลักต่างหาก ไม่ว่าเจ้าหน้าที่รัฐจะทำการ ผิดพลาดอย่างไรนะครับ เราไปดูก็ได้ว่ากระบวนการในการบังคับใช้พรกฉุกเฉินนั้นเป็นอย่างไรมีปัญหาทั้งตัวบทและมีปัญหาทั้งเรื่องของการบังคับใช้ ผู้ชุมนุมมากมายนะครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องโควิดเลยแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจที่มาชี้แจงกับกรรมาธิการพัฒนาการเมืองบอกว่า ถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ได้ไปจับกุมและตั้งข้อหาพวกเขา เจ้าหน้าที่ตำรวจจะโดนหนึ่งห้าเจ็ดครับ ไม่ควบคุมโรคติดต่อ ทั้งที่ตำรวจก็รู้สึกอับอายนะครับที่ต้องไปใช้พรกฉุกเฉินจับคนที่ไอคอนสยามเนี่ย แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นงานอะไรของรัฐบาลนะครับคนอย่างแน่นเลยฮะ ผมเห็นคนที่ไปล้อมกอดคุณประยุทธ์นะครับ ดูอันตรายมากเลยนะฮะแต่ไม่มีใครโดนจับเลยครับแต่คนที่ยืนทำโพลคนเดียว คนที่ไปยืนเรียกร้องสิทธิเสรีภาพของผู้ต้องหาคนเดียวโดนจับเรื่องพรกฉุกเฉิน จำนวนคนก็ไม่ตรงความเสี่ยงก็ไม่ตรงสุดท้ายเป็นดุลพินิจที่ไร้ความรับผิดชอบ รัฐมนตรีไปกินนมที่ทองหล่อครับเกิดคลัสเตอร์โควิดไม่เห็นโดนจับเลยฮะ กินนมเย็นนะฮะที่ที่ที่ทองหล่อครับ กับเยาวชนและนั่นมัน evidence ชัดเจนนะฮะว่าเป็นต้นเหตุการระบาด แต่เยาวชนที่ชุมนุมทางการเมืองไม่มีการระบาดแม้แต่คนเดียวท่านเอาเขา ยัดคดีใส่เขาและบางคนต้องถูกจำคุกด้วย ท่านประธานครับ สิ่งที่ เหตุผลที่บอกว่า จะทำให้การควบคุมสถานการณ์ฉุกเฉินนั้นมีประสิทธิภาพนั้นตกไปนะครับ และเรื่องความเป็นธรรมก็ตกไปเช่นกันเพราะจริงแล้วพรกฉุกเฉินนั้นเป็นเครื่องมือทางการเมืองเท่านั้นเอง ท่านประธานครับ การบังคับใช้มีปัญหาเนื้อหามีปัญหา เพราะฉะนั้นผมคิดว่าสภาของเราไม่ควรจะมอง ว่านี่คือการแก้กฎหมายด้วยใบหน้าของท่านรังสิมันต์ที่เป็นคู่ปรับกับคุณประยุทธ์ ไม่ใช่เรื่องของการเขียนว่านี่เป็นร่างของพรรคก้าวไกลแล้วท่านจะคว่ำแต่ท่านกลับมาในหลักการสิครับ ฝ่ายฝ่ายนิติบัญญัติมีหน้าที่ในการตรวจสอบฝ่ายบริหารและเราก็ไม่ได้ลิดรอนอำนาจฝ่ายบริหารนะครับท่านก็มีอำนาจในการประกาศพรกฉุกเฉินแต่เราขอความรับผิดชอบได้ไหมครับฉุกเฉินก็คือฉุกเฉินเอาไปสามสิบวันก่อน แล้วถ้าจะขยายก็เอาเหตุผลมาคุยกันอ่ะท่านควบคุมโรคได้หรือยังเอามาคุยกันนำเสนอกัน เราเรียกร้องความโปร่งใสเราเรียกร้อง accountability ของการที่สภาแห่งนี้จะตรวจสอบฝ่ายบริหาร แต่ถ้าสภาแห่งนี้นะครับ ปล่อยให้พรกฉุกเฉินเป็นเครื่องมือแบบนี้ ไม่รู้นะครับหลายคนที่กำลังจะย้ายพรรครอบหน้าจะโดนเช็คบิลก็ได้เวลาที่เคลื่อนไหวทางการเมืองและตรงข้ามกับรัฐบาล ผมคิดว่าเรานี้เราทำเรามีศักดิ์ศรีกันหน่อยนะครับแล้วก็รับหลักการของพรบนี้ซะปรับปรุงให้สถานการณ์ฉุกเฉินนั้นเป็นสถานการณ์ฉุกเฉินที่เราตั้งใจทำงานเพื่อประชาชนไม่ใช่รับใช้ผู้มีอำนาจโดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีที่บ้าอำนาจ เรื่องนี้เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้โดยการรับหลักการ ไม่ว่าท่านจะเห็นด้วยในรายละเอียดหรือไม่รายละเอียดต่างๆนะครับระยะเวลามาต่อรองกันได้ นะครับอำนาจของศาลปกครองมาต่อรองกันได้แต่ถ้าแม้แต่หลักการยังไม่รับเนี่ยผมคิดว่านะครับ สภาแห่งนี้กำลังโดนแทรกแซงโดยอำนาจทางอำนาจดิบเถื่อนของฝ่ายบริหารที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งอย่างแท้จริง และจริงๆแล้วถ้าจะคว่ำกันนะครับสสรัฐบาลควรจะเดินหน้าอภิปรายต้านกันหน่อยนะฮะ ไม่ใช่นั่งเงียบๆแบบนี้แล้วถึงเวลาก็กดปุ่ม เพื่อจะคว่ำกฎหมายนี้ผมคิดว่าไม่แฟร์ แล้วก็ไม่เป็นเหตุเป็นผลเลยแล้วมันจะบันทึกเอาเลยว่าสภาแห่งนี้ โหวตคว่ำพรบนี้ในวาระที่หนึ่ง โดยไม่มีเหตุผลใดๆทั้งสิ้น เป็นเพียงการรับใช้อำนาจของเอ่อคุณประยุทธ์แล้วก็ครม.ซึ่งวันนี้นะครับก็ชี้แจงได้น่าผิดหวังมาก ท่านประธานครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย ผมอยากจะอ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อให้บันทึกอยู่ในสภานี้อย่างชัดเจน ว่า พรรคก้าวไกลของเราสนใจในเรื่องของความมั่นคงของประเทศแน่นอน แต่ความมั่นคงของประเทศนั้นจะต้องนำมาซึ่งการตรวจสอบถ่วงดุลของฝ่ายบริหารที่ประชาชนนั้นมีปากมีเสียงโดยที่ไม่ได้มีการลุแก่อำนาจทางกฎหมาย และเราใส่ใจในเรื่องของสิทธิมนุษยชน ซึ่งความเห็นของคณะกรรมการสิทธินะครับ ได้พูดถึงว่าเห็นด้วยว่าควรจะมีการเพิ่มกลไกตรวจสอบถ่วงดุลการใช้อำนาจของฝ่ายบริหารเพิ่มขึ้น ซึ่งร่างพระราชบัญญัติได้แบ่งกลไกการตรวจสอบเป็นสองส่วนคือการประกาศครั้งแรกและการขยายเวลาซึ่งเห็นสมควรว่าการขยายเวลาควรใช้สภาผู้แทนได้เห็นความเห็นชอบด้วย ถ้าเรานึกสภาพนะครับกฎหมายแบบนี้ ได้บังคับใช้ไปแล้ว นะครับคณะรัฐมนตรีก็คือก็แค่เอากลับมารายงานสภาเท่านั้นเองว่าคุณใช้พรกฉุกเฉินไปแล้วสามเดือนมีผลอย่างไร ใช่ไหมครับ และเสียงข้างมากของรัฐบาลก็ยัง support หรือสนับสนุนให้คณะรัฐมนตรีนั้นใช้พรกฉุกเฉินต่อไปได้ แต่นี่ไม่เคยมีการชี้แจงใดๆทั้งสิ้น ไม่เคยมีอะไรทั้งที่ต้องรับผิดชอบทั้งสิ้น และผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าอัปยศจริงๆนะครับ และทำให้ฝ่ายบริหารนั้นลอยนวลไร้การตรวจสอบโดยนายกรัฐมนตรีที่มีอำนาจล้นมือ จริงๆแล้วถ้าท่านนายกอยากจะใช้ม สี่สิบสี่ต่อก็ใช้ไปเลยฮะ นะจริงๆตอนนี้ก็มาใช้พรกฉุกเฉินแทน ท่านไม่เหลืออำนาจแล้วครับมีแต่ความหวาดกลัวว่าประเทศว่าประชาชนนั้นจะลุกฮือขึ้นต่อต้านท่าน ผมเห็นใบหน้าของคุณประยุทธ์เนี่ยต่อพรกจนถึงหลังเลือกตั้งแน่ๆครับ เพราะจนตอนนี้ท่านยังไม่รู้เลยจะเอาร้อยหรือห้าร้อยท่านยังยังไม่รู้เลยว่าใครเป็นเพื่อนแท้ของท่านบ้างที่อยู่ข้างๆท่านเสียบทิ่มแทงพังกันไปหมด เพราะฉะนั้นอันนี้แหละครับมันให้เห็นชัดเจนว่าเราเดินหน้าไปสู่ประเทศที่มีฉันทามติและมีประเทศที่สงบสุขไม่ได้เลย ท่านจะใช้พรกฉุกเฉินที่ไร้เหตุผลแบบนี้เพื่อให้ประเทศนี้สงบสุขจริงๆเหรอครับท่านไปดูก็ได้ว่าคนที่โดนพรกฉุกเฉิน สองพัน กว่าคนเนี่ย มันมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับโควิดนิดเดียวเท่านั้นเอง ที่เหลือเนี่ยเป็นเรื่องการต่อต้านรัฐบาลครับ และจริงๆเป็นการต่อต้านรัฐบาลที่ไม่มีความรุนแรงด้วยตะกี้ท่านสมชบอกว่าใช้ในการควบคุมการชุมนุมที่มีความรุนแรงนะครับ รุนแรงตรงไหนครับน้องๆที่ท่านอมรรัตน์ชี้แจงไปเนี่ยมีกระดาษเปล่าแผ่นหนึ่งกับสติกเกอร์ มีอาก้าเหรอฮะ มีปืนเหรอครับที่ท่านต้องใช้พรกฉุกเฉินจับเขาไม่มีนะครับท่าน มานั่งคุยกันเถอะครับเอาเหตุเป็นผลมาคุยกันประชาชนจะได้รับความเป็นธรรมไม่ว่าเขาจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลเขาควรมีพื้นที่ที่ปลอดภัยในการแสดงออก นะครับ ท่านประธานครับ การขยาย เวลาต่อไปเรื่อยๆนะครับไม่สวนทางกับจำนวนวัคซีนที่เพิ่มขึ้นสวนทางกับการเปิดประเทศสวนทางกับทุกอย่าง แต่การขยายเวลาต่อไปเรื่อยๆโดยไร้ซึ่งเหตุผลนะครับโดยเฉพาะการประกาศล่าสุดที่ไม่มีบทบาทของกระทรวงสาธารณสุขเลยนะครับ เป็นตำรวจทหารนั่งทุบโต๊ะเลยว่าจะขยายพรก สิ่งนี้เองนะครับสะท้อนชัดเจนว่าเราปล่อยให้อำนาจของนายกรัฐมนตรีไร้ซึ่งการตรวจสอบถ่วงดุลแบบนี้ไม่ได้ และสิ่งที่เราสามารถยืนยันได้ว่าเราเห็นด้วยกับหลักการนี้และเห็นด้วยกับอำนาจของสภานิติบัญญัติผมคิดว่า ผมขอให้ทางมือในสภาแห่งนี้นะครับได้รับหลักการร่างของท่านรังสิมันต์โรมและที่เหลือเราไปว่ากันในต่อในกรรมาธิการ ท่านประธานครับ เรากำลังจะมีการเลือกตั้งแล้วนะครับ ไม่ว่ามันจะเร็วหรือช้าก็ตาม แล้วเราเห็นชัดเจนว่าในสภาเราปั่นป่วนแค่ไหน แต่ความปั่นป่วนเนี้ยท่านเอากฎหมายมากดไว้ไม่ได้การปั่นป่วนนี้มันคือการที่เราคลายล็อก และให้ประเทศนั้นเดินหน้าไปสู่ฉันทามติทางการเมืองคือการเลือกตั้งในปีหน้า แต่ถ้าประชาชนยังไม่มีสิทธิเสรีภาพอย่างเต็มที่ในการรณรงค์ในการแสดงออกทางความคิด ไม่ถ้าประชาชนยังไม่มีโอกาสเต็มที่ในการที่จะแสดงออกว่าเขาเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลแล้วยังมีแต่ความอยุติธรรมที่กดขี่ประชาชนแบบนี้ต่อไป ผมคิดว่าพวกเราไม่สามารถปฏิเสธความรับผิดชอบนี้ได้และผมคิดว่าประชาชนจะต้องสั่งสอนพวกเราในการเลือกตั้งรอบหน้าแน่นอน แต่อย่างไรก็ดี ไม่ว่าเราจะรับหรือไม่รับหลักการพวกเราคิดถึงหน้าประชาชนเถอะครับ คิดถึงหน้าประชาชนที่ตอนนี้ถูกกฎหมายอยุติธรรมแบบนี้กดขี่อยู่ ต้องติด กุญแจนะครับติดตามตัว ต้องติดกำไลข้อมือติดข้อเท้าติดตามตัวพวกเขาสูญเสียโอกาสในการเรียนพวกเขาสูญเสียโอกาสในการสร้างเศรษฐกิจในการดูแลครอบครัว ท่านอาจท่านเวลาเราคุยกันในห้องแอร์แบบนี้เรามองเรามองตัวเลข สองพัน กว่าคนท่านมองเป็นเรื่องเล่นๆนะฮะเป็นเรื่องสบายๆว่าตอนนี้ประเทศก็สงบดีแต่ท่านลองไปสวมรองเท้าอยู่ในครอบครัวของเขาสิครับ ลองเป็นลูกหลานท่านสิครับลองเป็นพ่อแม่ท่านที่โดนพรกฉุกเฉินสิครับผมคิดว่าท่านมายืนชี้แจงแบบนี้ไม่ออก คืนความเป็นธรรมให้กับพี่น้องประชาชนเถอะครับแล้วก็รับพรบนี้ไปมันคงไม่ได้เสร็จเร็วนักหรอกครับผมคิดว่าก็ยังมีเวลาเรื่อยๆให้พวกท่านได้แก้ไขไอ้คำว่าฉุกเฉินของท่านเนี่ยแต่ให้จบได้ไหมครับ โควิดเนี่ยเอาให้จบได้แล้วครับ นะแล้วก็เดินหน้าให้พรบนี้ได้รับการรับรองและไปต่อให้กลายเป็นกฎหมายที่ชอบธรรมผมคิดว่าเรื่องนี้ทางสภาเราตัดสินใจให้ดีขึ้นได้โดยที่ไม่ต้องไปเชื่องหรือว่าเชื่อฟังฝ่ายบริหารอย่างที่ตอนนี้ทุกท่านทำอยู่นะครับขอบคุณครับ